วัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้เราทำการนะครับผมชั่งอ้นนะครับผมดูว่า อ้นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอ้นยักษ์ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับลองชั่งดูสิ ทีละตัวนะทีละตัวตัวนี้ตัวเมียนะครับชื่อ ทองดีนะครับผมน้องทองดี น้ำหนักเท่าไหร่น้องทองดีอ้าวดูเลยครับท่านผู้ชม หกกิโลครับผม ประมาณหกกิโลนะ
<laughs> ตก เดี๋ยวขึ้นไหมขึ้นไหม
หกกิโล
ขึ้นไหม
ตัวนี้นะครับ ห้ากิโล ห้ากิโลเจ็ดขีดนะครับห้ากิโลเจ็ดขีดนะครับผมตัวโตมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับผมไม่ต้องห่วงนะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับอ้นยักษ์นะครับผมฟาร์มอ้นยักษ์นะครับผม อ้าวเอาขึ้นสองตัวเลยขึ้นตัวเดียว ทีละตัว เอาอีกตัวหนึ่ง อ้วนแล้วเนี่ยอ้วนแล้วเนี่ยครับผมใครสนใจอยากได้อ้นไปเลี้ยงนะครับผม ลูกมันก็มีขายนะครับผมหรือว่าอ้นวัยรุ่นก็มีขายนะครับ สนใจโทรติดต่อบ่าวเดชนครพนมได้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับ ตัวนี้ถึงสี่โลไหม
เดี๋ยวยังไม่ปล่อย
ประมาณห้า
เอาดากโยด
อ่า
กลัว ช่างดีกว่า อ่าจับจับจับ
แล้วช่างมันเล็กเนาะ
อ่าจับจับจับ
อ่านะครับ เกือบห้าโล สี่โลหกสี่โลเจ็ดนะครับผม น้ำหนักสี่โลขึ้นนะครับผม อ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับเกือบห้ากิโลนะครับผมนี่ครับตัวใหญ่มากนะครับตัวยักษ์ใหญ่มากเลยใครสนใจโทรมาติดต่อได้นะครับหรือแวะมาเลือกชมที่ฟาร์มได้นะครับโอ้ อ้นตีลังกานะครับผมนะครับสัตว์เลี้ยงน่ารักเชื่องๆนะครับผมนะครับ น่ารักมากเลยนะครับผมอ้นสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่นะครับผมฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนม
ดูท้องดูท้อง
เออให้เดินเล่นให้เดินข้างบนก็ได้ให้เดินข้างบนนู่น เดินนี้มันสกปรกนะครับ ตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่อย่าทำน้องตกใจเลย นะครับตัวใหญ่มากเลยใหญ่ยักษ์นะครับผมฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับเลี้ยงแต่อ้นยักษ์อ้นใหญ่นะครับผม เอาขึ้นข้างบน ดื้อแล้วเนี่ยดื้อแล้วเนี่ยเอาไปละไปละคานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านได้นะครับเลี้ยงในห้องได้นะครับท่านผู้ชม เลี้ยงในห้องได้นะครับผม ตัวใหญ่ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับคานไม่ได้กระโดดนะครับผมนะครับไม่ได้กระโดดนะ น่ารักมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมไปละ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 โน่นโน่นเข้ารูแล้ว
เห็นรู
เอาใครสนใจอยากได้ก็โทรมาได้นะครับ ติดต่อบ่าวเดชนครพนมได้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ